ข้าวเดียววัดแค่นี้มาวัดถ้าพ่อพ่อได้ ได้ไปดิ
ไล่แล้ว
ไล่แล้ว
แพ้หัวก็มาฮอด
โอ้ย เออจะอีหยังได้บูขวกขวกมาไหม
เอากับฟ้าวว่าสันเนยานมาว่าท่านแต่พนันกับว่าท่าน ถ้าท่าน
ทันอยู่ทันอยู่
ขันทอฟฟี่บ่มากคือจะบ่มาเนาะปอบมึงเอ้ย
เฮ้ย เขาก็มีกำลังใจย้อนทอฟฟี่น่ะเป็นภาษาไฟกับอ้วนเนาะ
เอาคือวางสัน เออไปไหนนางอย่าไปพูดย้ายฝ่ายเจ้า
ทอฟฟี่ยับมาพี่ทอฟฟี่ยับมาพี่เออ
เออ
ไปนั่งใส่
พี่เห็นแล้วมานั่งทั้งผีคือตีดาว่านอนนี่
เออเอา
ให้ตาโอ๊ย
อันแพ้มันคือประหยัดมันแห้งเท
ยก
ไม่ยัง
ถ้าประหยัดมันก็ตายอยู่
ใหญ่
ยันใช่บ้าผู้หนึ่งสีนั่ง
เออ
นั่งกับสินั่งดอก
ป้า
โอ้ยบางเนี่ย
ที่ถูกเมื่อได้บึกตีนฟ้าตีนบัก
เขาก็
เทียดเทียงเถอะ
ก้าวขามาแบบนี้
จะเป็นห้อยไหม เดี๋ยว ตีนแม่
นี่ยัง
มันไม่ขี่ม้าบ่
ไปเหยียบขี้สีกหลังห้องน้ำมาเดี๋ยว
เขาก็เหยียบมองมองหันลาโอ้ย
ป้า เอาเนี่ยเอาเกิดไปไว้ยังมัน
โอ้กระแทกใส่กูนั่งให้ยังล่ะกันสิจังสิ
เอาเกิดไปยังล่ะ เอาเกิดไปยังพูนว่างนางแหม่ลูก
บอกไงหานั่งนี่ไงเออกูได้ต้อยได้หยังจังน้อย
ใส่อีหนึ่งดิ
อีไหน
เอาคือว่าสู้ตายค่ะ
อีสา อีสาอีใส่
สู้ตายค่ะแม่
ตายแล้วพระสู่ดอกอีห่าน่ะ ตายแล้วก็ได้บุ
ตาย
ทอฟฟี่ละ คือจัง
อย่าบ่ายอย่าบ่ายอย่าบ่าย
โอ้
มันบ่เป็นแนวบ่ายมันแนวต่อยดิ
เจ็บปวด
คือจังสีดอก
เออ
เย่สิเว้าสู้
เย่จะบอกอย่างบอกมากันอ่ะ
เย่พะนะ
แนมหนาได้เบียวกูศอกท้องแค่บาด
แต่เห็นผู้หญิงบ่ได้ล่ะเอ้ยมาเป็นตาเป็นตาสั่งเถอะ
คือจุดประสงค์ในการไล่คืออหย่างนี่มือนี่
จุดประสงค์ในการไล่เอิ้นพี่เอิ้นน้อง
เว้าเอิ้นพี่น้อง
เอิ้นมาอย่าง
เขากุ้มปิดมือนให้เขาต้องมือนี้มันเขายากมืออื่นคนเขาหลาย
เอาเขากุ้มปีด เออ
ไม่มาเบามืออื่นแหละห้างมาเข่าครับ
แม่
เอาเขาวางสั้น
ยังคือติบ่เข่า
ยากเลยค่ะยาก
ค่ายากอย่าง
เพราะว่ามืออื่นเนี่ย
เออ
เขาจะไล่เห็นว่า
เออ
เออ
แอดมินแอดมินมีคนดึงเขาเนี่ยแอดมินมีคน
แอดมินหาคน หน่อยพดบ่ ที่เพิ่มอีก
หลายโพดต้น
โอ้ยเป๊ะคือหลาย
ว่าภาษาเขากุ้มชิบหาคนแอดมินทั้งหลายประเด็น
โอ้ยก็บอกบาปเนาะ
เพราะว่า
เที่ยวละสองสามพันบทเออแพ้
ที่มาเข่ากุ้มที่
ก็สองสามพันลาแต่เดินเสืออยู่ในนี่กับพนักงานในนี่ก็เจ็ดร้อยกว่าแล้ว
โอ้
เอาก็วางสั้น
ย
เขาออกเข้าไปนั่นน่ะ
เอา
โพดอีหลีเนาะ
จะไม่ได้เสียเงินน่ะ
เพราะว่าไรได้ก็ขาดทุนขาดทุนแล้วเนาะ
เออ
เออ
มิตรเดนเซอร์เขาตัวนี้
เอา เงินเขาเลย
เกิดเขาละบ่
เออว่าให้มือเดียว
เขาเข่าบ่แห้งแล้ว
ว่าให้มือเดียวมันเงินเขาเลยไหม
บ่แมนดิมันบ่เป็นความผิดของพงศกร
แม่น
บ่แมนเพราะว่ากูหัวแต่ได้ยินข่าวมาว่าหัวหน้าออดหัวตะทรงรายการเมื่อวาน
ดี
อือเอาคือคือศูนย์บ่ดิ
เราสามมือทรงเทเนืองสามอีพี
เขาเปลี่ยนบ่ไหมวะ
ฮะ
ว่าคือ หัวหน้าวัดเนี่ยก็เราจะประสงค์เพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนนี่หยังบ่
เออเออเออ
เงินเราก็มีใส่
เออ
เราไม่ได้เดือดร้อนเราคือซ่องมาหยังเงินออกบ่ออกเรื่องเขามีเนี่ยเขาต้องเฮ็ดเขาต้องเลือกไม่เลือกคนที่ส่งรายการน่ะเลือกผู้ใหม่คือเอา
เอา เลือกผู้ใดบ้านนี่
เอาคนที่เดือดร้อนที่สุดส่งรายการจังที่ส่งไว้
เอาพอถามกันนะ
อีหลี
เห็นควรเลือกผู้ใด
ผู้ใดเดือดร้อนที่ผู้ใดเดือดร้อนที่สุด
คอย เนี่ย ไป
เออ
บ้านพะยังว่ากับบ้านท่อข่อย
บ่เป็นพ่อใหญ่วาน
เออ
ไป
แหววพี่แหม่
ซอแวว
เออซ้อแหววพี่แหม่
เออ
ซอแววกันทีเดียดร้อนกว่าข่อย
จนทักถาม
เออซอแวว
เออ
แต่ข่อยยังบ่กล้า
ก็สิว่าถามนี่เพราะว่า
เออ
มันหอดย่ำย่ำต้องส่งงวด อันนั้นอันนี้แล้วจังสินะเฮาก็อาศัย้เงินเงินบางนี้ไปส่งก็เลยก็เลยทำท่าถาม
โอ เออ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 
อืม
หัวหน้า
เออ
ทำท่าถามซื่อๆเด้บ่ได้ถาม
เขาต้องเอาคนเออ
เอาพอถามปั๊บเห็นว่าผู้ใดเป็นกดสติกเกอร์หัว
อีหลีเด้
โอ้ย
เพราะยังออดเนี่ยเป็นกดสติกเกอร์หัว
นั่นแล้ว
นั่นเห็นป่ะล่ะก็
ไปกดหลายคนอยู่ค่ะบอสค่ะ
พยาบาลเราไม่ได้เดือดร้อนเราก็มาส่งแล้วถ้าต้องเอาซุ่มเดือดร้อนที่สุดส่ง
เออ เดี๋ยวขอเบรกหนึ่งนาทีให้น้องทอฟฟี่ร้องเพลงก่อนให้พี่น้องฟังแล้วก็ให้น้องทอฟฟี่ไปซ้อมเต้น
ไปยัง จะซ้อมซ้อมเอาเพลงซาซาซึ่งๆอย่างเงี้ยฟังนั่นแหละ
เออ บักลาเพลงไหนเออ
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
เอ
โอ้ย
อ
เอาสิริพัฒน์ไพพงศ์
ตุลาอีหยังสดี
ได้ปะนักดนตรีเรียนได้ปะก็ไม่ได้ลุกขึ้นทั้งเซต